พิ่งจะได้ของเล่นตัวใหม่มาจาก SUPERMOM มันคืออันนี้เว้ย Dewy Liquid Blush มีทั้งหมด 4 สี เราสั่งมาทั้งหมด 4 สีเลย บอกไว้ก่อนนะว่าแบรนด์ไม่ได้สปอนเราสั่งมาใช้เองเพราะว่าอยากลอง แล้วก็เป็นคนชอบ blush ที่เป็นเนื้อ liquid หรือแบบเนื้อครีมอยู่แล้ว ถ้าสั่ง 2 สีขึ้นไป เขาจะแถมแปรงมาให้ด้วย เราก็ได้แปรงมาอันหนึ่งเพราะว่าเราสั่งมา 4 สี จริงๆ ถ้าใครอยากสั่ง 4 สีอะสั่ง 2 เซตก็ได้นะ แกจะได้แปรง 2 อันเว้ย โอเค เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันนะ คือยังไม่เคยดูรีวิวหรือแบบลองที่ไหนมาก่อนเลย ก็แบบที่นี่ที่แรกเลย เดี๋ยวมาเริ่มที่ 401 ก่อนเลย Peach Pink ตัวเนี้ยเราว่ามันแอบคล้ายกับสี Hope ของ Rare Beauty จะลงไปประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวใช้แปรงเขาเกลี่ยแล้วกัน จะง่ายกว่า แปรงแบบเนี้ยมันแบบช่วยให้เกลี่ยสี blush ง่ายมากเลยนะ มันทำให้เนื้อ blush กระจายตัวได้ดีอะแต่ว่าใช้มือเกลี่ยก็ไม่แย่นะ เนี่ย เกลี่ยเร็วแป๊บเดียว เสร็จใช้ blush สีนี้น่ารักนะ มันเหมือนสี Hope อะจริงๆ มันเป็นชมพูแบบที่ทาได้ everyday อะ02 Dusky Rose ตัวนี้ ทำไมสีมันเหมือน 01 เมื่อกี้เลยวะ อ่ะ ลงไปก่อน ตัวนี้อาจจะมีความตุ่นกว่า คิดว่า เดี๋ยวลองแปรงข้างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งลองมือดู อันนี้มีความชมพูกว่า แต่ทำไมรู้สึกเหมือนมันเหมือนกันเลยวะ เนี่ย แปรงลงแป๊บเดียวเสร็จ เดี๋ยวลองมือฝั่งนี้ จริงมือก็ได้นะ แต่มืออาจจะแอบเกลี่ยยากไปนิดนึง ไม่ยากเท่าไหร่แฮะ แต่อาจจะใช้เวลาเกลี่ยนาน จริงอะใช้มืออะรู้สึกว่าสีจะแน่นกว่านะ 02 Dusky Rose ไม่แย่นะสีนี้ 403 Glasses Orange ตัวเนี้ยส้ม มันดูส้มมาก แต่รู้สึกว่า applicator ทำไมมันเปื้อนเยอะจัง เพิ่งเปิดเองนะ เหมือนเดิม แปรงฝั่งนี้ อุ๊ยแต่สีนี้ทาออกมาแล้วแก้มปอบมากเลยอะ แล้วก็มือ อันนี้ใครที่ผิวแทนนะรู้สึกว่าทาออกมาแล้วสวยนะ แก้มมันดูสว่างขึ้นมาก แล้วเหมือน feel แบบผิว burn แดดอะเนี่ยฝั่งเนี้ยรู้สึกพอใช้มืออะสีมันชัดขึ้นอะ03 Glasses Orange สีสุดท้าย 04 Bubble Gum อันนี้แบบชมพูชมใจมาก เนี่ยเขาเป็นทุกอันเลยอะน่าจะเป็นเพราะแบบการขนส่งด้วยแหละ มันเปื้อนอะมันเพิ่งเปิดใช้เอง มันไม่ควรจะเปื้อนเยอะขนาดนี้ไหม มันชมพูมากเลยอะทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบสีนี้เลยวะ เป็นคนไม่ค่อยชอบสีชมพูด้วยแหละ แบบชมพูบาร์บี้อ่ะ อันเนี้ยชมพูบาร์บี้นะ แต่สีก็สวยนะ พอเกลี่ยออกมาแล้ว หรือมันเป็นเพราะแปรงด้วยวะ แต่จริงๆซื้อ blush เขาก็ควรจะ must have แปรงตัวนี้นะ เพราะว่ามันช่วยแบบเกลี่ยง่ายมากดูดิแป๊บเดียวเสร็จอะแล้วดูนะฝั่งเทียบกับมืออะ ฝั่งมือเกลี่ยแอบนานนิดนึง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าใครแบบ ไม่ได้รีบมาก จริงๆเกลี่ยมาแล้วมันก็สวยนะ ก็ไม่ได้แย่เลยนะจริงอะ04 Bubble Gum ตัวนี้ ก็สวยเหมือนกันนะเดี๋ยวปาดให้ดูทั้ง4สีพร้อมกันเลย เอาแนวนี้แล้วกัน 01 02 03 04 ส่วนตัวเราว่า 01 กับ 02 อ่ะ แอบใกล้เคียงกัน 0 01 อ่ะจะสว่างกว่า จะแบบมีความนูดกว่า 02 จะเข้มกว่านิดนึง 03 ติ่งส้มเลย 04 อ่ะ ชมพูชมใจ ชมพูบาร์บี้อ่ะ เราชอบทุกสี คิดถูกแหละที่กดมาทั้ง4สี แต่แบบ น่าจะกดมา2รอบจะได้แปรง2อัน แต่ใครที่อยากได้บรัชตัวเนี้ยแนะนำว่าให้กด2อันนะ พร้อมแปรงด้วย มันดีจริง เกลี่ยง่าย แล้วแปรงไม่บาดผิวด้วย อยากรู้ว่าถ้าเกลี่ยสีสีรวมกันมันจะเป็นไงวะ ลองเลยแล้วกัน อ่ะ สีสี มันก็เป็นเลย แกสวยอยู่นะ แต่มันอาจจะวงกว้างไปนิดนึง เพราะว่าเราปาดกว้าง เป็นไง